ในส่วนของ ข้อสองเนี่ยที่มีปัญหากันเนี่ยนะครับ ก็คือว่า เป็นเรื่องของอัตนัยอีกเช่นกันนะฮะเป็นอัตนัยเกี่ยวกับลูกหนี้ อัตนัย เกี่ยวกับลูกหนี้ครับ ลูกหนี้ก็คือการตั้งค่าเผื่อ ข้อนี้เนี่ยก็เก่งเอาไว้เลยนะฮะคนที่มาติวกับผมเนี่ยผมก็เอา โจทย์พิเศษในวันสุดท้ายที่ติวสรุปส่งไปให้ด้วยนะฮะสำหรับลูกหนี้นะครับ หลักในการเกี่ยวกับลูกหนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าโจทย์มันต้องให้มาว่ามียอดยกมา ซึ่งยอดยกมาของโจทย์เนี่ยก็จะต้องบอกว่ามีลูกหนี้เท่าไหร่ และมีค่าเผื่อเท่าไหร่ เนี่ยเขาจะต้องบอกมาอย่างเงี้ยองค์ประกอบของมันนะฮะ แล้วเขาก็จะบอกมาว่า มีรายการค้า ระหว่างปีเนี่ย อะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยทำยังไงบ้างฮะสำหรับยอดยกมา ถ้าเกิดดูจากที่ผมอธิบายก็คือยอดยกมานะฮะจะเปิดบัญชีแยกเพศรอไว้เลย ก็มีแค่เพียงลูกหนี้ กับค่าเผื่อเท่านั้น ลูกหนี้เป็นสินทรัพย์อยู่ด้านเดบิตนะฮะค่าเผื่อธรรมชาติมันก็อยู่ด้านเครดิตก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือยอดยกมาเอามาใส่ ส่วนรายการค้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่รายการหรอกครับรายการค้าที่เกิดขึ้นเขาก็จะมีบอกว่า ขายเชื่อ ตัด ลูกหนี้ เป็นหนี้ศูนย์ แล้วก็ หนี้ศูนย์ ที่เคยตัดไปแล้วเนี่ย เอาเงิน มาคืนในคอนเซ็ปต์มีอยู่แค่นี้นะครับสุดท้ายก็คือให้ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ เนี่ยนะครับ คราวนี้เนี่ยไอรายการพวกนี้นะฮะที่มันเกิดขึ้นระหว่างปีเนี่ย ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งถามผมว่าตอนที่ตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์เนี่ยเป็นการตัดแบบไหน ซึ่งถ้าเกิดติวกับผมแล้วเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่าการตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์เนี่ยก็มีการตัดในทางบัญชีกับในทางภาษีแล้วผมบอกว่าทางภาษีไม่ต้องไปดูมันเลยเพราะห้างหุ้นส่วนของเราเนี่ยเป็นแบบ เอ็น พี เอ อี ดังนั้นก็ทางบัญชีเท่านั้นเองทางบัญชีคืออะไรครับเวลาตัดลูกหนี้เป็นหนี้ศูนย์ก็ต้องเดบิตด้วยค่าเผื่อ และเครดิตด้วยลูกหนี้ แค่นี้นะครับ แล้วก็เวลาหนี้ศูนย์เอาเงินมาคืนก็จะต้องเดบิตด้วยลูกหนี้ เครดิตค่าเผื่อ หนึ่งบัญชีก็คือเดบิตด้วยเงินสด และเครดิตด้วยลูกหนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะดังนั้นเราจะไม่สับสนเลยในเรื่องภาษีเพราะเราบอกแล้วว่ามันไม่ยุ่งเกี่ยวกันนะครับอันนี้คือจุดแรกนะฮะสำหรับข้อนี้ถามว่าลงแบบบัญชีภาษีก็ลงแบบบัญชีนะครับ อีกจุดต่อไปก็คือว่า มันมีโจทย์มาให้งงครับ โจทย์มาให้งงตรงนี้เนี่ยผมก็ ก็งงด้วยนะฮะผมนั่งวิเคราะห์อยู่ว่าตกลง โจทย์มันไม่สมบูรณ์นี่ ทำไม่ได้อะไรเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดผมจะคิดว่าโจทย์ไม่สมบูรณ์แล้วทำไม่ได้แล้วผมไม่ทำเนี่ยแปลว่าผมจะต้องสอบตกแน่นอนดังนั้นเวลาเราเข้าสอบนะฮะเราจะต้องคิดว่า โจทย์มันต้องสมบูรณ์แล้วเราก็อ่านใจคนออกข้อสอบว่าเขาอยากจะ ถามอะไรให้เราตอบนะฮะเราอย่าไป คิดว่าเขามันไม่ถูกต้องสุดท้ายเมื่อเราคิดว่าเขาไม่ถูกต้องแล้วเราตอบ หรือไม่ตอบหรือตอบผิดไม่ตรงกับใจเขาเราก็สอบตกอยู่ดีนะครับดังนั้นต้องอ่านใจเขาในกรณีที่เราหาคำตอบไม่ได้นะครับ คือผู้ออกข้อสอบเนี่ยถูกที่สุดนั่นเองนะครับ คือ ในส่วนของรายการค้าระหว่างปีเนี่ยนะครับมันมีตรงนี้เข้ามา มันมีการให้บันทึก รับคืนด้วย แล้วก็มีส่วนลดจ่ายด้วย มีสองรายการนี้นะครับเราก็ต้องเข้าใจว่า รายการที่มันเกิดขึ้นพวกนี้มันก็จะต้องกระทบกับลูกหนี้กับค่าเผื่อ นะครับถ้าไม่รวมการตั้งค่าเผื่อยิ่งใส่ศูนย์เนี่ยนะฮะ ตั้งแต่ขายเชื่อตัดลูกหนี้หนี้ศูนย์เอาเงินมาคืนรับคืนส่วนลดจ่ายมีผลกระทบกับลูกหนี้หมดเลย รายการพวกนี้ มันก็จะต้องวิ่งไปที่บัญชีแยกประเภทลูกหนี้และค่าเผื่อที่เกี่ยวข้องเวลาเราทำเนี่ยก็วิ่งไปแค่สองบัญชีนี้เท่านั้นเองรายการอื่นส่วนมากเขาไม่ได้เน้นหรอกฮะเขาไปเน้นที่ลูกหนี้กับค่าเผื่อนะครับคราวนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ฮะตัวเนี้ย ว่ารับคืนเนี่ยมันกระทบกับยอดลูกหนี้ไหม ถ้าเรามีหลักพื้นฐานที่ดีเราก็จะรู้ว่าการรับคืนนั้นก็คือ การที่เราจะต้องล้างลูกหนี้ออก ถ้าเกิดเราขายเป็นเงินเชื่อนะฮะรับของคืนมาก็ต้องลดยอดลูกหนี้ลงนะฮะแล้วก็เดบิตรับคืน ดังนั้นการรับคืนนั้นย่อมมีผลกระทบกับยอดลูกหนี้ทางด้านเครดิตอย่างแน่นอน เห็นไหมฮะ คราวนี้ส่วนลดจ่ายเนี่ยเขาบอกมาเป็นตัวเลขประมาณ สองพันเจ็ดร้อย อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะผมจำไม่ค่อยได้ตัวเลขที่ชัดเจนนะ เขาบอกส่วนลดจ่ายมีเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อย ดังนั้นเราก็ต้องมานึกถึงว่าตอนที่เราขายสินค้าแล้วเราให้ส่วนลดเงินสดกับลูกค้าเนี่ยเขาเอาเงินมาจ่ายภายในระยะเวลาที่เราให้เนี่ยเราต้องให้ส่วนลดจ่ายกับเขา เวลาให้ส่วนลดจ่ายเนี่ยก็ต้องเดบิตด้วยเงินสด เดบิตด้วยส่วนลดจ่าย แล้วเครดิตด้วยลูกหนี้ ลงแบบนี้นะฮะแล้วเอาตัวเลขของเขามาใส่ส่วนลดจ่าย สองพันเจ็ดร้อย แต่ตัวเลขนี้เราไม่สามารถหาได้ครับและไม่สามารถหาได้ด้วยตัวเลขนี้เราต้องการตัวเลขนี้นะฮะต้องการตัวเลขลูกหนี้เนี่ย เราไม่สามารถหาได้เพราะอะไรฮะเพราะส่วนลดจ่ายเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาเลยว่ามันเป็นส่วนลดจ่ายที่กี่เปอร์เซ็นต์เช่นเขาควรจะต้องบอกมาว่าสองทับสิบ N ทับสี่สิบหรือสามทับสิบ N ทับ ห้าสิบ อะไรเงี้ย เขาควรจะต้องบอกมาแต่เขาไม่ได้บอกมา ดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้บอกมาเนี่ยเราไม่สามารถดันตัวเลขส่วนลดจ่ายว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไปหายอดลูกหนี้ได้ เมื่อเราไม่สามารถหายอดลูกหนี้ได้เนี่ย ดังนั้นยอดลูกหนี้เนี่ยมันก็ ไปกระทบที่บัญชีแยกประเภทลูกหนี้ทางด้านเครดิตเนี่ยผิดไปด้วย เพราะว่าเราไม่สามารถหายอดลูกหนี้ได้ เป็นไปได้ว่าโจทย์เนี่ยไม่สมบูรณ์จริงเพราะว่า ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มาเมื่อไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มาไม่สามารถถอดตัวเลขสมการหายอดลูกหนี้ที่ไปกระทบกับบัญชีแยกประเภทได้ ดังนั้นถ้าเกิดเรา คิดแค่ตรงนี้จบแล้วเราบอกว่าโจทย์ไม่สมบูรณ์เนี่ยเราก็จะออกกระทบยอดลูกหนี้ไม่ได้เมื่อกระทบยอดลูกหนี้ไม่ได้ก็ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ประจำปีไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องเอา ยอดลูกหนี้คงเหลือเนี่ยมาตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ประจำปีตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้นทางเดียวเลยที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือว่าแม้เราจะคิดว่าโจทย์ไม่สมบูรณ์นะครับ แต่เราก็ควรจะต้องเดาใจคนออกข้อสอบว่าเขาอาจจะ ต้องการอะไรจากเรา การเดาใจก็คือว่า ผมจะเดาใจอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเดาใจว่าเขาคงจะลงบัญชีแบบนี้ก็คือ เดบิตด้วยส่วนลดจ่าย และก็เครดิตด้วยลูกหนี้ คือ เป็นการให้ส่วนลดจ่ายโดยไม่มีการรับเงิน ระหว่างกันจริงๆคือเป็นการลดกันแค่นั้นเองนะเมื่อเป็นการลดกันเฉยๆไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้องลงแค่คู่ส่วนลดจ่ายกับยอดลูกหนี้เท่านั้นดังนั้นส่วนลดจ่ายมีอยู่ สองพันเจ็ดร้อย ดังนั้นลูกหนี้ที่ลดลงก็ สองพันเจ็ดร้อย ด้วยและเราก็จะผ่านลูกหนี้ทางด้านเครดิตไปยังบัญชีแยกประเภทลูกหนี้ได้ถูกต้องเมื่อเรากระทบไปยังบัญชีแยกประเภทลูกหนี้ได้ถูกต้องแล้ว ตอนหายอดลูกหนี้คงเหลือก็หาหักกันสองข้างก็จะมียอดอยู่ทางด้านเดบิต แล้วเราก็เอายอดนี้แหละครับไปคูณอัตราเปอร์เซ็นต์ของค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ก็จะได้ออกมาเป็นค่าเผื่อหนี้สงสัยศูนย์ประจำปี ก็จะได้คำตอบนะฮะต้องทำอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ จะไปบอกว่าโจทย์ไม่สมบูรณ์ไม่ได้ต้องทำให้ได้นะครับ นี่คือปัญหาที่พบนะฮะจากข้อที่สอง เรื่องลูกหนี้นะครับ